ต๊อด ปิติ เต้ ภูริตสุดเศร้า สูญเสียบุคคลสำคัญอันเป็นที่รัก อีกหนึ่งตระกูลใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีสำหรับตระกูล ภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดเกิดเรื่องราวไม่คาดคิด เมื่อทางด้านต๊อด ปิติ สามีของนางเอกสาวนุ่น วรนุช และทางด้านเต้ ภูริต ออกมาประกาศข่าวเศร้าผ่านอินสตาแกรมถึงการจากไปของคุณย่า โดยทางด้านต๊อดเผยว่า รักย่าตลอดไปครับ และบอกว่า เจอเพื่อจากจากเพื่อเจอ ขอบคุณย่าที่เลี้ยงดูและสั่งสอนผมเป็นอย่างดี ขยันอดทนและเป็นคนดี ผมจะนำไปปฏิบัติอย่างดีที่สุดครับ ทรักและคิดถึงย่าเสมอครับ ในขณะที่ทางด้านเต้เผยว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่า หลับให้สบายนะครับผม และบอกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันมาให้นะครับ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องที่ไม่มีใครปรารถนาจะให้เกิด แต่ก็ไม่มีใครหนีมันไปได้ ย่าจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของพวกเราตลอดไป รักย่ามากนะครับ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและชาวเน็ต เข้ามาแสดงความเสียใจจำนวนมาก ทางทีมงาน ShareNEWs ก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ